อุ๊ยกำไลแขนสวยจังเลยมะเหมียวเอาไหมลูกยี่สิบบาทเอง
นั่นมันยางมัดผม
เอาแม่ไม่รู้แม่นึกว่ากำไลแขน
ไม่รู้ก็ไม่ต้องพูดมากอายคน
แม่ค้ามีนวดทาปากไหมจ๊ะ
อุ๊ย นวดไม่มีแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้เขาใช้ลิปมันกันแล้ว ลองวาสลีนไหมคะ
ลีน อะไรคือลีน
แม่ บอกว่าอย่าเดินไปถามคนอื่นไปทั่ว อยากได้อะไรก็ถามหนูสิ
แม่ขอโทษแม่แค่อยากได้นวดทาปาก
เฮ้ยไป แม่ลุกขึ้นอย่านั่งกับพื้น
ก็แม่เมื่อยขอนั่งสักพักได้ไหม
คราวหน้าไม่ต้องมานะ มาแล้วทำให้หนูอายคน แม่
แม่ขอโทษแม่ขอโทษมันหลุดมือ
ลุกขึ้น ออกไปอยู่ข้างนอกเลย
แม่ขอโทษ
แม่ครับ
ว่าไงลูกชายตัวดี
ผมอยากพาแฟนมาเจอแม่ครับ
คุณตำรวจของแม่ไปแอบมีแฟนแต่เมื่อไหร่เนี่ย
สักพักแล้วครับ คนนี้ผมจริงจังครับ
งั้นเอานี้แล้วกัน พาแม่ไปเจอเขาก่อน ถ้ารีบให้เขามาบ้านเดี๋ยวเขาจะตกใจเราเอานะลูก
ได้ครับแม่ ร้านนี้เหรอครับแม่
โห อายุยังน้อยเปิดร้านใหญ่โตขนาดนี้เลยเหรอ
พี่พรครับ
อ้าวมิทีนจะไปไหนเหรอ
นี่แม่ผมครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เออเป็นแม่ของแฟนมิทีนเหรอคะ
เออคือ
นี่มีพรแฟนผมครับ แม่
อะไรนะ นี่แฟนลูกเหรอ
ใช่ครับแม่ แม่เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เออ แล้วนี่เป็นเจ้าของร้านนี้หรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะ เป็นลูกจ้างค่ะ
อ๋อ
แม่เป็นอะไรครับ
เออ เปล่าเปล่าเดี๋ยวแม่ขอตัวกลับก่อนนะ โอ๊ยหาแฟนทั้งทีมันเอารุ่นแม่เลยเหรอ มันคิดอะไรของมันอยู่นี่ ฉันไม่มีวันยอมให้มันเอาคนรุ่นแม่มาเป็นลูกสะใภ้ใช่หรอฮัลโหลมิทีน พรุ่งนี้พาแฟนมาทานข้าวที่บ้านกับแม่ด้วยนะ
เสื้อตัวละร้อยจ้า แวะดูก่อนได้นะจ๊ะ ตายแล้วทำไมตัวร้อนจี๋เลย
นิวเป็นยังไงบ้างลูกสบายดีไหม
คุณมิทีน ลูกฉันตัวร้อนจี๋เลยค่ะ สงสัยจะเป็นไข้
งั้นผมพาไปหาหมอนะ
แต่ฉันไม่มีเงินค่ะ
งั้นผมจัดการเองครับ
ขอบคุณนะคะ คุณมิทีนที่พาลูกฉันมาหาหมอ
จากนี้ไปผมขอดูแลคุณกับลูกนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเกรงใจ
ผมเต็มใจครับ ไม่เป็นไรครับ นิว ผมไปส่งลูกที่โรงเรียนแล้วนะ
ขอบคุณนะที่เปิดร้านเสื้อผ้าให้ฉัน แล้วก็ดูแลฉันกับลูกดีขนาดนี้
ผมทำได้ทุกอย่างครับเพื่อคนที่ผมรักครับ นี่อะไรอ่ะ
เอ่อ ตุ๊กตาของพ่อเธออะค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้คุณมีผมแล้ว ลืมอดีตไปได้เลย
ลูกใครเนี่ย หน้าเหมือนเราตอนเด็กเลย
อาเธอร์ เต๋า
นิว นิว นี่ลูกของเราใช่ไหม
นิวครับ พาลูกไปกินข้าว เธอเดี๋ยวพ่อพาไปกินข้าว
เรากลับมารับเธอกับลูกแล้ว ตอนนี้เรามีทุกอย่างแล้วนิว
เราอดทนรอเธอมาตั้งกี่ปี เธอรู้ไหมเรากับลูกลำบากแค่ไหน
ก็นี่ไง เราไปสร้างตัวเพื่อจะมาดูแลเธอกับลูกแล้วไง
ตอนนี้เราเริ่มต้นใหม่กับคุณมิทีนแล้ว
เธอไม่รักเราไว้หรอ ทำไมเธอถึงไม่รอเราเลยอ่ะ
มันสายเกินไปแล้ว
สวยเลยเป็นหยังคือบ่ตื่น ตื่นแม่ มาทำงานขัดดอกเด้อบ่ได้มานอนขัดดอก
ปวดหัวลุกบ่ไหว
อย่ามาสำออย ลุก
โอ้ย
เฮ้ย โตฮ้อน
ก็บอกแล้วว่าปวดหัว
อ๋อกินยาเฝ้าเศร้าเฝ้าไปเฮ็ดเวียก
โอ้ย
แค่นี้ก็ลุกบ่ได้ มาลุก
เจ้าเป็นห่วงข่อยบ่
บ่ละยันมันตายสิเฮือนข่อย
ออกไปได้แล้วข่อยสินอนพักผ่อน ผู้ใดเปลี่ยนเสื้อให้
โอ้ยห้องอิหยัง
เจ้าเฮ็ดหยังข่อย
โอ้ยแค่เปลี่ยนเสื้อซื่อๆห้องกรีดได้ปานนี้แสดงว่าเซาไข้แล้ว ใส่เบิ่งดู
ข่อยเอาเอกสารมาให้ เห็นเจ้าลืม
ครับ
ข่อยกลับก่อนเด้อ
เดี๋ยว นั่งเป็นหมู่แหน่คือสิหลับนี่ล่ะ
นิว
ไอ้มิทีน
เมื่อนี่ไอ้มาประกันตัวนิวแล้ว
บ่ได้เว้ยคันสิประกันต้องมีเงินหกล้าน
นี่เงินหกล้าน
นี่มันใส่เงินหกล้าน
สร้างถามเนาะถึงรางวัลที่หนึ่งตัวจุกูไปกลับบ้านเฮา
เฮ้ย
ไปมือนิวดีใจว่าได้กลับบ้าน
จ้า
นิวไอ้ก็ฮักนิวมาแต่โดนแล้วถึงเวลาแล้วไอ้จะบอกว่าแต่งงานกันเนาะ
น้องแต่งงานกับอ้ายบ่ได้
เป็นอย่างนี้
น้องมีคนที่ฮักอยู่แล้ว ขอโทษเด้ออ้าย อือเอาเสื้อมาคืน
มาได้จั่งใด
เห็นเสื้อหล่นอยู่ก็เลยเอามาให้ ลอยไปตั้งแต่ยามใด
ดีใจนำเด้อที่เจ้าสิได้แต่งงานแล้ว
ไผสิแต่ง
ก็เจ้าหั่นตั่วเห็นสวมแหวนให้กันอยู่
ไสแหวนบ่มี
เอ้า
ชาตินี้คือสิแต่งกับผู้อื่นบ่ได้แล้วล่ะ
หมายความว่าจั่งใด
ก็ใจมันอยู่นี่แล้ว แม่
ย่าสวัสดีครับ
อุ้ยหลานยายก็เป็นแต่สร้างแถมมาอุ้มเบิ่งกันน่ะเลี้ยงง่ายบ่นี่ให้เก่งบ่สู
กลางคืนให้อยู่เบิดคืนหัวก็หลับตอนเช้านี่แหละครับ
แม่อยู่ผู้เดียวเหงาบ่ คือบ่ย้ายไปอยู่นำกัน
บ่ล่ะแม่มักอยู่แบบนี้มักอยู่แบบธรรมชาติอู้ยนอนหลับเป็นแต่สร้างเนาะหนาเพิ่น
แม่ผมเอากระปูมาฝาก
อ้ายมิทีน
มิว
เอามิทินได้กระปูมาหลายอยู่บ่
กับแม่ของเมียกันเด้อ
ไอ้ไอ้ไอ้เห็นควายสิบโตแล่นมาทางนี้บ่ควายหนูเฮียแม่ไอ้เห็นบ่
บ่เห็นได้ล่ะ เดี๋ยวอ้ายจะพาไปหาไปไป
ไอ้ขอบใจละลายเด้อที่ซอยหาควายเบิดมือ
บ่เป็นหยังดอกนางแต่ว่าน้องชื่อว่าจังได
ซื้อว่าส้มผู้จ้า
น้องส้มผู้
ไอ้มิทิน
น้องส้มผู้
ค่ะโดนบ่ไอ้
โดนส้มได้ไอ้กระทาดอก
ส้มผู้
แม่
โซมาเฮ็ดหยังกันอยู่นี่
สวัสดีครับแม่
มึงคือปล่อยให้ผู้ชายมาจับมือถือแขนมึงอย่างสิมานี่โตเป็นไผจังมาเอิญเฮามาแม่โตมาจับมือถือแขนลูกเฮาสิลูกเฮาเสียหายโตต้องไปหาเงินมาสู่ขอลูกเฮาเลยสิบล้าน
สิบล้าน
คันบ่มีเงินสิบล้านก็บ่ต้องมาหามันเมื่อ
แม่กินข้าวแล้วบ่
บ่บ่อยาก
แม่เป็นหยังคือหน้าเครียดๆอ้ายมิทินเลาเป็นหยังแม่
คิดนำมิทิน ไปมักผู้สาวแม่เขามาห่อคาดองสิบล้านอุกอังน้ำอยู่นี่จักเสียจังใดมันสิไปหาอยู่ไส
เฮ้ย มิทิน
พากันมาหยัง
ได้ยินข่าวว่าต้องการใช้เงินบ่
คือหู
เอานี่ เอาเงินมาคืนสิบล้าน
เงินห้องหกล้านเนาะแม่นบ่
อีกสี่ล้านถือว่าเป็นการตอบแทนที่ดูแลแม่ให้ เอาไปแต่งเมียเด้อ
น้องชมพู่
ไอ้มิทินไอ้มาได้จังได
ไอ้มีเงินไปแต่งน้องเลยดินี่เงินสิบล้าน
อีหลีบ่ไอ้
เขาจะได้แต่งงานกันแล้วน้อง
ไม่มีงานมีการทำเรื่องไงมาได้ทุกวัน
มีแต่พี่ให้ลูกน้องทำ
มาก็ต้องมาทำงานช่วยหนูไม่เหนื่อยหรือไง
พี่อยากช่วย ไม่อยากให้หนูเหนื่อย
แม่ค้าคะเคลียร์โน้ตซองม่วงกับซองฟ้าราคาเท่ากันไหมคะ
มันไม่มีป้ายราคาติดหรือไง
เออ แล้วมันช่วยเรื่องอะไรคะ
ซองฟ้าผิวออร่าซองม่วงลดรอยดำหัดอ่านดูสมั่งไม่ใช่มีแต่ถาม เฮ้ย ทำไมยอดขายมันตกขนาดนี้เนี่ยชมพู่มานี่สิ
จ้าแม่
ตั้งแต่แกมาช่วยแม่ขายของยอดขายตกลงไปเยอะมากๆเลยแกทำอะไรอยู่
หนูก็ช่วยทำทุกอย่างแล้วนะแม่
ต่อไปแกต้องมายืนขายของเชียร์ลูกค้าทำยังไงก็ได้ให้ยอดขายมันพุ่งกระฉูด วันๆก็แต่งตัวกระลี่กระล่ารู้จักแต่งตัวสวยๆให้เหมือนพี่แกหน่อยจะได้ดึงดูดลูกค้า
จ้าแม่
จ้าลูกสาวคนสวยของแม่จ้าบีเอ็มหรือลูกแม่กำลังดูดูช่วยอยู่นะฮะ หนูเลือกสีได้แล้วเหรอลูกโอเคโอเคจ้าเดี๋ยวแม่จองให้เลยนะจองจองเลยค่ะ ฉันจะทำยังไงดีเนี่ยเงินก็ไม่พอยอดขายก็ตก
พี่โจ๊กเกอร์แม่พี่มีลูกกี่คนหรอ
มีห้าคนครับ
และแม่พี่รักลูกเท่ากันไหม
ไม่เป็นไรนะหนูยังมีพี่อยู่พี่จะไม่ทิ้งหนูไปไหนอยากให้พี่ช่วยอะไรบอกได้นะ
ทำอะไรกันอะโจ๊กเกอร์ เธอก็มาหาน้องทุกวัน เมื่อไหร่พ่อเธอจะมาคุยเรื่องแต่งงานกันสักที
พ่อก็ทำถามอยู่ครับ แต่ไม่ได้คุยกันจริงจัง
ควรจริงจังกันได้แล้ว เธอก็มาหาน้องทุกวัน จะได้ไม่เป็นขี้ปากชาวบ้าน
เดี๋ยวผมจะกลับไปคุยกับพ่อครับ
ดี บอกพ่อเธอด้วยนะ ลูกสาวคนเล็กของแม่ ค่าดองต้องไม่น้อยหน้าใคร